รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย ฝากไว้ด้วยครับกบยางคนเมืองเหน่อครับ เคจิ๋วสีขาวครับ
เออเคาะเคาะเคาะ
มันต้องอยู่บนโบก
โอ้อยู่ในน้ำนี่แหละ
เหยื่อพวกไม่ลอยเลย จม
อืม เออเคาะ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  เออยาวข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 ยาวยาวยังไม่กิน กินยังกินยังกินยัง
อืม หนึ่งสอง
เออ
อยู่
เดินลงไปดิเดี๋ยวรุด เดินลงไป รุดแล้ว
ไม่รุดหรอก รุดยาก ว้าว ไม่ใหญ่แล้ว
อืมได้อยู่เอาลง ให้น้าเลยเนี่ย
เจ๊จิ๋วครับ เจ๊จิ๋วสีขาวครับผม
เอาเบ็ดซอสส่งเงี้ยงไป
ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปแบบนี้ต่อไปนะครับ สนใจสินค้าของเราติดต่อผ่าน เฟซบุ๊ก คนเมืองเหน่อได้เลยนะครับ สวัสดีครับ